ที่ผมถูกคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราความผิดพรบคอมพิวเตอร์ 2550 ที่ศาลอาญารัชดา ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง เนื่องจาก ผมสามารถอธิบายให้ศาลเห็นว่า ในการออกประกาศราชกิจจานุเบกษา นะครับของ คณะรัฐมนตรีนะครับสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในเรื่องของการควบคุมราคาประกาศราคาหน้ากากอนามัย มีช่องโหว่ นะครับที่มีการประกาศราชกิจจาฉบับที่ 1 ลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์มีผลถัดไปในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ในขณะนั้น แต่ฉบับที่ 2 3 4 5 ตามมา มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ซึ่งในระหว่างวันที่ 5 ถึง 20 กุมภาพันธ์มีระยะเวลาถึง 15 วัน ผู้ที่กระทำความผิด สามารถโยกย้ายนะครับนำหน้ากากอนามัย ไปที่ไหนก็ได้โดยไม่มีความผิดตามกฎหมายเพราะว่าการที่จะมีการดำเนินการตามกฎหมายเนี่ย จะต้องนับ ในประกาศราชกิจจานุเบกษาคือในวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แต่หลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ นะมีผลตามกฎหมายเนี่ยก่อนหน้านี้จะเอาหน้ากากอนามัยไปขายตลาดมืดเอาไปซ่อนไว้อยู่โกดังไหนเอาไปทำอะไรทำได้หมดไม่มีความผิดตามกฎหมายเพราะว่ายังไม่ได้มีการ ควบคุม ราคาตามกฎหมาย พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ในขณะที่เราเกิดสถานการณ์โควิดเราไม่มีหน้ากากอนามัยใช้เรามีหน้ากากขาดแคลนที่ไม่สามารถหาซื้อขายได้ในร้านขายยาเราต้องไปซื้ออยู่ในตลาดมืดในราคาตั้งแต่ชิ้นละ10 บาทขึ้นไปทั้งที่ต้นทุนหน้ากากอนามัยอยู่ที่ประมาณ15อยู่ที่ประมาณบาท50นะครับนะ เรื่องนี้ ก็อยู่ที่ปปช.ก็ดองเอาไว้ เกือบ4 ปีแล้วไม่มีการดำเนินการแม้กระทั่งในชั้นไต่สวนแต่อย่างใด ไม่มีผลการพิจารณาว่ามีมูลหรือไม่มีมูลไม่มีการเรียกผู้ร้องคือผมไปตรวจสอบแต่อย่างใด คดีที่2นะครับมีคดีต่างๆของ พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานที่ผมร้องไปก็ไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับนะ คดีที่3คดีการทุจริตนะครับ ต่างๆมากมายที่ผมได้มีการร้อง นะครับผู้การนราธิวาสนะครับไปยังปปช.นะครับ ซึ่งทาง ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงอยู่ครับ ผ่านไปแล้วจะ2 ปี นะก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ไม่เคยเรียกผู้ร้องอย่างผมไปสอบปากคำ นะ หลายๆคดี นะครับปปช.เอาไปทำอะไร แล้วทำไมถึงไม่มีการแจ้งให้กับผู้ร้องทราบ แล้วทำไม MOU ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับปปช.
ก็กราบเรียนท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ให้ยกเลิก MOU ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับปปช.เสียทีเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พนักงานสอบสวนต้องหนี คดีนะครับจากตำแหน่งพนักงานสอบสวนเนี่ยหนีไปอยู่หน่วยงานอื่นเนี่ย ก็เพราะสำนวนของปปช.มีการส่งกลับมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการจำนวนมากให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจในชั้นพนักงานสอบสวนทั่วประเทศจำนวนมากที่เป็นคดีที่ค้างเก่าของปปช.ทั้งสิ้น นะครับแล้วก็เป็นคดีที่ใกล้หมดอายุความเมื่อพนักงานสอบสวนนำมาทำจะต้องให้ทันก่อนที่อายุความจะขาด ดังนั้นเนี่ยกรรมเลยตกที่พนักงานสอบสวนของตำรวจทั่วประเทศเพราะเป็นฝีมือการทำงานของปปช.ที่มีการเก็บดองเอาไว้ตั้งแต่ในชั้นอนุกรรมาธิการไต่สวนของปปช.ในการสืบสวนสอบสวนปปช.มันก็คือพนักงานสอบสวนคนหนึ่งไม่ได้แตกต่างอะไรกับพนักงานสอบสวนของตำรวจนะครับดังนั้นการใช้อำนาจของปปช.มันก็เป็นการใช้อำนาจของพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกัน การลงมติ 4-1 พรุ่งนี้เราจะมีการ นะครับเปิดทีเด็ดนะครับดีลลับ ของกรรมการปปช. 2 ท่าน ที่ไปทานข้าวกับผู้ใหญ่นะครับนะแล้วมีมติ 4-1 เพื่อช่วยเหลือนะครับบิ๊กการเมืองนะครับท่านหนึ่งนะที่ถูกไต่สวนโดย ข้าราชการของปปช.ระดับสูง ที่ชื่อว่าเจสุภาทิ้งทวนเอาไว้ในการก่อนที่จะพ้นตำแหน่ง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ เราได้เห็น นะครับคดีครูจอมทรัพย์ มีข้าราชการกระทรวงยุติธรรมนะครับไปทำคดีครูจอมทรัพย์และถูก ดำเนินคดี คดีครูจอมทรัพย์พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ตอนผมทำคดีครูจอมทรัพย์ถือว่าเป็นต้นๆของการตั้งชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมา ผ่านมาแล้วเกือบ10 ปี นะครับผ่านมาแล้วเกือบ10 ปี คนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคดีครูจอมทรัพย์ที่เป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงยุติธรรม นะครับ ยังไม่ถูกลงโทษแม้แต่คนเดียว สำนวนคดีของการส่งไปยังปปช.ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ที่มีการส่งดำเนินคดีกับข้าราชการของกระทรวงยุติธรรม เงียบหายไปกับสายลมและแสงแดดในคดีครูจอมทรัพย์ทั้งที่ผมสามารถพิสูจน์ได้ว่าครูจอมทรัพย์เป็นแกะไม่ได้เป็นแพะนะครับ วันนี้ คนที่เป็นข้าราชการกระทรวงยุติธรรมที่ไปทำคดีครูจอมทรัพย์ได้ดิบได้ดีได้เป็นผู้บัญชาการเรือนจำบ้างได้เป็นผอ.นะครับของกรมสอบสวนพิเศษบ้างนะครับนะ บางคนก็เกษียณไปแล้วอย่างเท่ๆนะแต่ เราเสียงบประมาณในการทำคดีครูจอมทรัพย์โดยกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ แต่คนที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือครูจอมทรัพย์นะครับ นะในเรื่องของการปั้นจากแพะนะจากแกะเป็นแพะนะครับ นะวันนี้ยังลอยนวลโดยที่ปปช.
ไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใด นะ หลายๆเรื่องนะครับในการเลือกทำคดีของปปชเนี่ย มีเลสในมากในยุคของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจนะครับนะหรือพี่กุย สิ่งสำคัญที่สุดในพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า อำนาจปปชนะครับ ไม่ใช่มีอำนาจล้นฟ้านะครับนะ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าการทำงานของเราในชมรมนิติกรรม เรามีทีมผู้ใหญ่ที่เป็นทีมนะครับนะที่ปรึกษาของเราค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แม่นกฎหมาย เรามีท่าน นะครับอดีตอัยการศาลสูงนะที่เกษียณอายุราชการแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของผมนะในการช่วยทำคดีให้กับชาวบ้าน แล้วก็ทำงานให้กับชมรมนิติกรรมนะครับนะหลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการแล้วนะครับผมเห็นว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นแล้วก็ท่านมีความรู้มีประสบการณ์สูง นะ ก็ มาเป็นพี่เลี้ยงสอนทีมทนายความให้กับชมรมนิติกรรม แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับผมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากจนนะครับทั่วประเทศนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เราโชคดี ที่เรามีเพื่อนที่เรามีทนายความที่ดีนะ ที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากจน นะได้ โดยที่มีประสบการณ์สูงนะครับนะ สามารถ นะครับทำให้กับคนยากคนจนหรือพี่น้องข้าราชการที่ไม่รับความเป็นธรรมก็ดีหรือพี่น้องประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมก็ดีนะครับ ให้ได้รับความเป็นธรรม ความยุติธรรมไม่ต้องร้องขอนะครับนะ อย่างเช่น มีคดีหนึ่งเกิดขึ้น มีคนจีนคนหนึ่งนะครับเปิดบริษัทอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ซื้อปลาแซลมอนนะครับ จะอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นบริษัทที่ทุนจดทะเบียนนะครับจำนวนมากนะครับแล้วก็ขอซื้อปลาแซลมอนนะครับนะ ซื้อครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 4-5 แสนบาทนะครับต่อครั้งนะครับ มีการมาซื้อนะครับซื้อเสร็จแล้วเนี่ยขอเครดิต7วัน เมื่อขอเครดิต7วันถึงเวลาไม่จ่าย บอกกับผู้ขายว่า อยากได้มึงไปฟ้องเอา นี่คือคนจีนที่มาอาศัยแผ่นดินไทย นะครับเปิดบริษัทในเมืองไทยอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เขาโกงคนแบบนี้ มาหลายรายแล้วนะครับ แล้วเขาไม่สนใจ ถ้ารายที่หนึ่ง ฟ้องเขา เขาจะไปหลอกคนที่สอง เอาเงินมาจ่ายคนที่หนึ่งโดยการผ่อนชำระ เสร็จแล้วเขาก็ไปโกงคนที่สาม เอามาจ่ายคนที่สองในลักษณะเดียวกัน และไปโกงคนที่สี่ที่ห้าทำในลักษณะเดียวกัน แล้วก็ผ่อนชำระ โดยอ้างว่า ขาดสภาพคล่อง พี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ คนจีนคนนี้น่าจะโดนส้นตีน นะ เพราะผมพูดตรงๆว่าการซื้อของของคนไทย คุณมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ คุณมาอาศัยแผ่นดินไทยเปิดบริษัทที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ นะ แล้วคุณเนี่ยกลับท้าทายคนไทยที่คุณมาซื้อปลาแซลมอน บอกว่าถ้ามึงอยากได้เงินกูมึงไปฟ้องเอา คำพูดคำนี้พี่น้องประชาชนคิดว่าน่าจะโดนส้นตีนไหม นะคนจีนเจ้าของบริษัทคนนี้ น่าจะโดนส้นตีนหรือน่าจะโดนดำเนินคดีอาญาก่อน นะผมฝากพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศ นะครับต้องระมัดระวังนะครับ นะบริษัทคนจีนคนนี้อยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ นะครับมีผู้หญิงคนไทย1คนเป็นกรรมการผู้จัดการร่วมกับคนจีนนะคนนี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้นนะเป็น2